คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องพรพรหมอลเวงและสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการมาเที่ยว เอ่ยแอะมาทำงานที่ทะเลนั้นก็คือ การเขียนชื่อตัวเองลงบนแผ่นทราย โอ้แม่คุณดูพยายามซะเหลือเกิน
ขอโทษ
คุณพระช่วย นั่งทำมาเป็นชั่วโมงให้เหยียบทีเดียวศูนย์เปล่าไปในทันที เอ๊ะเบลล่าคะเจ๊ว่าไปหาอะไรอย่างอื่นที่มันง่ายๆกว่านี้ทำดีไหมคะน้อง คุณผู้ชมคะในขณะที่เบลล่ากำลังเพลิดเพลินอยู่กับการเขียนชื่อตัวเองบนหาดทราย ทางบอยและหมอก้องก็กำลังซ้อมบทเพื่อจะเข้าฉากต่อไป
เอ็กซ์ต้าเดินคุยผ่านหน้ากล้องสองสาวคุยกันเป็นเอ็กซ์ต้าวิ่งเล่นเตะกัน
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ บอยและหมอก้องนี่คือ
เป็นเอ็กซ์ต้าให้เขาเป็นเอ็กซ์ต้าให้เขา
เออเออ แค่เล่นเป็นตัวประกอบอยู่ไกลๆ ถึงกับต้องใส่เต็มกันขนาดนี้เลยแหละคะ เอ๊ะเจ๊ถามจริงๆมันคุ้มค่าตัวไหมคะเนี่ย